สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารในวงการกีฬาก็คงจะเริ่มที่ FA ครับในคู่ที่เหลือนะครับรอบ 64 ทีมสุดท้ายก็เมื่อวานเตะอีก 13 คู่นะครับไม่ได้มีพลิกล็อกและกลายเป็นว่าทีมจากลีกสูงสุดสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายได้ทั้งหมดโดยเกมที่หลายคนโฟกัสก็มีทั้งเมืองทองที่เจอกับร่มเกล้าแล้วก็แบงคอกพบกับสมุทรสาครสุดท้ายกลายเป็นเกมเรียกความฟิตความมั่นใจให้กับบรรดาผู้เล่นที่ต้องการลงสนามและก็ทดสอบระบบต่างๆเมืองทองชนะไปถึง 10-0 เลยนะครับโดยนักเตะหลายคนก็ยิงประตูได้ส่วนแข้งเทพก็จัดชุดเกือบเต็มแล้วก็ได้หมุนเวียนนักบอลในเวลาที่เหมาะสมก็คือเป็นการกระจายความล้าให้มันทั่วถึงกันไปบางคนอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสบางคนได้เล่นตลอดแต่ว่ามีเวลาในสนามค่อนข้างน้อยนัดนี้ก็ได้เต็มเกมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ BU เหมือนได้หายใจหายคอบ้างหลังจากก่อนหน้านี้เจอโปรแกรมหนักติดต่อกันเหมือนพายุโหมกระหน่ำเลยสุดท้ายแบงคอกก็ถล่มเอาชนะไป 7-0 ถือว่าเป็น2ทีมเต็งด้วยเพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแข้งเทพในฐานะแชมป์เก่าเมื่อ2ฤดูกาลก่อนตกรอบรองชนะเลิศด้วยฝีมือของกิเลนผยองที่พลิกเข้าสู่รอบชิงแต่ก็ได้เพียงแค่รองแชมป์จากการแพ้ให้กับบุรีรัมย์ส่วนทีมน่าห่วงก็มีนะครับอย่างอุทัยธานีโอเคแหละสกอร์เอาชนะเกษมบัณฑิตไป 3-0 แต่ถ้าเกิดใครได้ดูยิ่งเห็นแฟนบอลอุทัยก็ถือว่าแอบผิดหวังเล็กๆโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของทีมยิ่งคู่แข่งอย่างเกษมบัณฑิตพวกเขาใช้นักเตะไทยล้วนและก็มาเยือนด้วยแต่ว่าช้างป่าห้วยขาแข้งแมตช์นี้แทบจะมีปัญหาทุกจุดไม่ว่าจะเป็นตัวรุกที่ขาดความไหลลื่นแม้ว่าตัวหลักหลายคนจะได้พักแต่ว่านัดนี้ดูยังไงก็ถือว่าเป็นต่อเลยกลายเป็นว่าไอ้เกมนี้ควรจะเป็นเกมเรียกความมั่นใจเกือบจะเสียความมั่นใจเหมือนกันเพราะว่าประตูที่ได้2ลูกแรกก็มาจากจุดโทษและก็ลูกตั้งเตะส่วนประตูปิดกล่องก็ได้จากสุบัญญาปุริสายซึ่งเกิดจากความผิดพลาดของเกษมบัณฑิตเองเอาจริงสัญญาณที่ดีในแมตช์นี้มีแค่เรื่องเดียวในมุมผมนั่นคือการกลับมาของวิลเลียมเวเดเชอร์ที่เจ็บไปนานและก็ได้เคาะสนิมในนัดนี้ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่มิลอส ยอกซิกรออยู่เหมือนกันเพราะว่าจะเป็นตัวคุมแดนกลางแล้วก็ออกบอลต่อไปให้กับทางเบนจามินเดวิสได้สร้างสรรค์เกมต่อโดยที่ไม่ต้องทำงานหนักอยู่คนเดียวเพราะว่าหลายนัดที่ผ่านมาเราจะเห็นเบนจามินต้องลงมาล้วงบอลต่ำตั้งแต่กลางสนามขณะที่ PT ประจวบก็เอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 6-2 ฟอร์มการเล่นก็ดีนะครับแต่ปัญหาใหญ่ก็คืออาการบาดเจ็บของนักบอลตอนนี้ยาวเป็นหางว่าวเลยของเดิมก็หนักอยู่แล้วมีของใหม่เพิ่มเติมด้วยอย่างนั้นก่อนเนี่ยก็เสียบานาโนวิยานัดนี้ก็ถึงคิวของจิรพันธ์ผาสุขขันธ์และเกมนี้ต่อพิฆาตก็เอานักบอลมาเพียงแค่14คนเท่านั้นโดยเป็นผู้เล่น outfield เพียงแค่3คนระหว่างเกมเราก็เลยเห็นคนนั้นคนนี้ต้องหมุนวนไปเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองอาจจะไม่ถนัดเพื่อให้การเปลี่ยนตัวมันเพียงพอและก็ใช้การ rotation ในสนามช่วยไปด้วยเลยไม่แปลกที่โค้ชเตี้ยสะสมจะบอกว่าตอนนี้แพทย์ของสโมสรเนี่ยคงด่าเขามากแล้วเพราะว่ารักษานักเตะที่บาดเจ็บไม่ทันสรุป 32 ทีมสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับมีไทยลีก 1 เข้ารอบ 15 ทีมตกรอบทีมเดียวคือชลบุรี FC ส่วนไทยลีก 2 มี 6 ทีมไทยลีก 3 มี 9 ทีมและที่เซอร์ไพรส์ก็คือทีมจากเซมิโปรอย่างอุบลคิสที่เป็นการรวมบรรดานักบอลเดินสายซึ่งทะลุเข้ามาถึงรอบนี้และอีกหนึ่งสโมสรจากอเมเจอร์ลีกหรือว่าลีกสมัครเล่นคือ101 2018 ซึ่งเป็นคนละทีมกับ101ยูไนเต็ดนะครับ32ทีมจะมีการจับสลากในวันที่20พฤศจิกายนและแข่งขันในวันที่20และ21ธันวาคมซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายของปีนี้ก่อนจะกลับมาเตะในเลก2กันจากนั้นมาดูเรื่องนี้ครับ inbox ใน channel ของผมแทบแตกเลยนะครับมีแต่คนถามเหมือนผมเนี่ยเป็นคนในสโมสรเลยกับกรณีของปีเตอร์และก็โรเบิร์ตสองพี่น้องตระกูลซูว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ปีเตอร์คนน้องเนี่ยนะครับได้ลบภาพของตัวเองที่ชูถ้วยแชมป์กับปราสาทสายฟ้าออกหมดเลยรวมถึงกด unfollow IG ของบุรีรัมย์ด้วยแถมยังมีการแก้ไข bio หรือว่าประวัติเกี่ยวกับการเป็นนักเตะบุรีรัมย์เช่นเดียวกับอีกไทม์ไลน์หนึ่งก็เชื่อมโยง IG Story ของทางป้าต่ายกรุณาธิชอบรองประธานสโมสรที่มีการลงว่าเราเองก็ไม่มั่นใจกับพฤติกรรมของคุณที่มันแปลกอันนี้แปลจากภาษาอังกฤษมานะครับคราวนี้แฟนบอลก็เลยอดคิดไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเอาเป็นว่าไทม์ไลน์ของเรื่องนี้จบลงตรงที่นักเตะพูดว่า don't leave หรือว่าไม่ย้ายไปไหนแน่นอนจากการที่แฟนบอลไปเจอก็คือไปดักรอถามความชัดเจนจนได้คำตอบเมื่อคืนที่ผ่านมาจากการที่ไปดักรอเจ้าตัวซ้อมซึ่งก็ยังคงเดินทางไปสนามแบบปกติเอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันนะครับไทม์ไลน์ของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงครับต้องยอมรับว่ามีปัญหาสำหรับปีเตอร์จากการที่เขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยพอใจรูปแบบวิธีการเล่นของมาร์คแจ็คสันที่ค่อนข้างมีวินัยและก็เล่นด้วยทีมเวิร์กสูงไม่ใช่แค่จะรอเล่นเกมรุกอย่างเดียวคนที่เล่นเกมรุกก็ต้องถอยไปช่วยเกมรับด้วยคือตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายจากยุคของออสมาลอสแต่ถ้าเกิดไปดูดีเนี่ยมันจะเริ่มมีรายละเอียดบางอย่างที่นักฟุตบอลเนี่ยต้องเริ่มทำแล้วเป็นว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ค่อยตอบสนองกับแท็กติกซึ่งมีอยู่2ประเด็นนะครับคือไม่เข้าใจกับไม่อยากทำคราวนี้ด้วยสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างเร็วอย่างที่มาร์คแจ็คสันต้องการซึ่งตอนนี้ผมพูดตามตรงว่ามันยังไม่เกิดขึ้นแต่มันเริ่มมีสถานการณ์ของการ pressing ขึ้นมาก็เป็นว่าถ้าเกิดเราดูกันจริงๆเนี่ยแฟนบอลก็มักจะวิพากษ์วิจารณ์ว่า2พี่น้องตระกูลซูเนี่ยไม่ค่อยขยับเคลื่อนที่เข้าหาฟุตบอลแบบดุดันสักเท่าไหร่แต่เวลาที่บอลอยู่กับเท้าของเขาเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้อาจจะแตกต่างจากโกรันคาสิตที่เวลามีบอลหรือไม่มีบอลเนี่ยเขามีความกระหายตลอดเวลาซึ่งตรงนี้เจ้าตัวอาจจะมีความเครียดสะสมและสไตล์ของมาร์คแจ็คสันณตอนนี้มาใหม่ก็เหมือนกับต้องการล้างไพ่เลยแม้ว่าตัวจริงอาจจะอยู่ในความสนใจมากกว่าแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เขาก็กล้าที่จะเปลี่ยนออกประกอบกับมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับในเกมล่าสุดกับระยองเลยทำให้สถานการณ์ของ2พี่น้องตระกูลซูณวันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้การันตีตัวจริงในยุคของมาร์คแจ็คสันแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่มาร์คแจ็คสันมา2คนนี้ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นด้วยกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ต้องการคราวนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะงองแงขนาดไหนแต่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่าเคลียร์ใจค่อนข้างเร็วแต่2วันก่อนในแมตช์กับวารินชำราบเอาจริงตามธรรมเนียมของบุรีรัมย์คนไหนที่ไม่มีชื่อลงแข่งขันในเกมต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมาที่ช้างอารีนาเพื่อนั่งดูเกมและก็ให้กำลังใจเพื่อนตลอดคือมันเหมือนการสร้างสปิริตทีมและมันเป็นวัฒนธรรมของบุรีรัมย์แต่ปรากฏว่า2พี่น้องตระกูลซูเนี่ยก็ไม่ได้เข้าสนามวันนั้นจนเป็นที่มาของการเกิดประเด็นล่าสุดที่ลบรูปลบโปรไฟล์ต่างๆของบุรีรัมย์โดยล่าสุดตอนที่ผมทำคลิปอยู่ในช่วงประมาณสักตี 2 ตี 3โปรไฟล์ IG ของเจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีการดึงรูปกลับมาแต่อย่างใด ฉะนั้นจะบอกว่าในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดถามว่าเคลียร์กันไหมผมเชื่อว่าน่าจะจบเรียบร้อยเพราะถ้าเกิดว่าจะมาทำตัวใหญ่กว่าทีมผมก็บอกได้เลยว่าบุรีรัมย์จะไม่ปล่อยให้เกิดสถานการณ์นี้อย่างแน่นอนแม้ว่านักเตะคนนั้นจะเก่งแค่ไหนก็ตามแต่ดูจากสีหน้าสีตาตอนที่ให้สัมภาษณ์กับแฟนบอลก็ดูปีเตอร์มีรอยยิ้มมากขึ้นก็ได้แต่หวังว่าอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังของเขาจะไม่หนักจนเกินไปเพื่อได้กลับมาสู้ต่อและจากเหตุการณ์นี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในช่วงตั้งไข่ 4-5 เกมมาร์คแจ็คสันได้รับการ support จากบอร์ดบริหารอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงทีมในรูปแบบไหนทั้งระบบการเล่นวิธีการต่างๆหรือแม้แต่โครงสร้างของผู้เล่นตัวจริงที่ไม่ได้เหมือนกับออสมาลอสดูทรงแล้วคุณเนวินก็ให้ทำงานเต็มที่เพราะว่าถ้าเกิดไม่ลองในช่วงเวลาหลังจากนี้เดี๋ยวกลับมาจะมีศึกหนักรออยู่หลังจบเกมกับนครราชสีมาในศึกไทยลีกซึ่งเล่นในบ้านก็จะเฝ้ารังต่อพบกับช้างไฮพอร์ตจากจีนซึ่งเป็นเกมสำคัญชี้ชะตาการขยับอันดับใน ACL Elite จากนั้นเจอกับชลบุรีในศึกไทยลีกฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจากออสมาลอสมาเป็นมาร์คแจ็คสันมันก็ต้องมีการปรับตัวแน่นอนเพราะว่าฟุตบอลในยุโรปเนี่ยมันก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันยุโรปตะวันออกก็อีกแบบนึงบอลอังกฤษอย่างมาร์คแจ็คสันก็เป็นอีกวิถีหนึ่งดังนั้นในช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ถ้าโค้ชได้อำนาจเต็มนักเตะไม่ฟังเขามีโอกาสในการลงดาบแต่ถ้าเกิดผลงานไม่ได้ก็ถือว่าแฟร์พอเหมือนกันที่เขาจะถูกประเมินให้ไม่ได้ไปต่อเหมือนที่ออสมาลอสไม่สามารถคุมบรรยากาศในห้องแต่งตัวและไม่สามารถได้ใจนักบอลส่วนใหญ่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้จะพาทีมคว้าแชมป์ก็ตามเพราะอย่าลืมนะครับบุรีรัมย์มีแรงบันดาลใจหลายอย่างที่จะเล่นเพื่อทีมทั้งบรรยากาศของแฟนบอลอิทธิพลในแง่ของจิตใจจากประธานสโมสรและก็เงินอัดฉีดที่เป็น challenge สำคัญซึ่งโค้ชก็กระตุ้นไม่ได้จากนั้นมาดูเรื่องของการประกอบจิ๊กซอว์ทีมชาติของแอนโทนีฮัดสันนะครับณตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาจะมีผู้ช่วยเพียงแค่เคนคนเดียวถ้าไม่รวมตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่จะอยู่ใน part ของโค้ชประตูและก็ออฟท่าเรือที่เป็น fitness coach ที่เหลือเนี่ยจะ import มาจากต่างประเทศแน่นอนหลังจากจบโปรแกรมกับศรีลังกาแต่ว่าอีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญที่ไม่แพ้กับผู้ช่วยโค้ชก็คือล่ามคู่ใจที่จะสะท้อนวิธีคิดและเหมือนเป็นตัวตนของแอนโทนีเวลาสื่อสารกับนักบอลซึ่งต้องชัดเจนด่าคือด่าโกรธคือโกรธสื่อสารยังไงภาษากายก็ต้องเป็นแบบนั้นโดยล่าสุดก็ไปลงล็อกกับแอนฟิลด์ฮัสดินสุโกกีลูกชายของโค้ชธงธงชัยสุโกกีซึ่งทั้งคู่เนี่ยไปเจอกันแล้วก็ร่วมงานที่ BG ปทุมและกลายเป็นว่าถูกคอคลิกกันรอบนี้ก็เลยดึงมาจอยกันอีกแล้วเหมือนการพูดคุยกับ BG ปทุมเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า BG ก็แฟร์พอเหมือนกันหลังจากที่อีชิมาก็ยินดีจะปล่อยแอนฟิลด์ไปช่วยก่อนในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นการเฉพาะกิจแต่ว่าหลังจากนั้นช่วงสิ้นปีเนี่ยแอนฟิลด์ก็จะขยับไปช่วยฮัสซันแบบเต็มตัวในนามทีมชาติไทยเอาจริงเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าตอนนี้ฮัสซันมาไทยล่ามคนแรกของเขาที่คอยช่วยเหลือก็คือแอนฟิลด์ซึ่งแอนฟิลด์เนี่ยพูดได้หลายภาษาด้วยนะครับนอกจากภาษาอังกฤษก็ยังพูดโปรตุเกสได้ฉะนั้นการสื่อสารกับผู้นักเตะบราซิลเนี่ยไม่น่ามีปัญหา แล้วก็ฝึกภาษาญี่ปุ่นอยู่ในตอนนี้ด้วยเชื่อว่าเลยเป็นอาวุธสำคัญที่ฮัสซันเนี่ยจะขาดไม่ได้ในช่วงเวลาที่กระชั้นชิดซึ่งต้องการคนที่ถ่ายทอดภาษาออกมาให้เข้าใจง่ายๆและก็ตรงประเด็นซึ่งแม้ว่าแอนฟิลด์จะอายุน้อยแต่ว่าก็เรียนจบโค้ชและก็เป็นอดีตนักฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตูซึ่งผมคิดว่าเส้นทางตรงนี้อนาคตแอนฟิลด์ก็จะก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชตามรอยคุณพ่อของเขาอย่างโค้ชธงแน่นอนโดยหลังจากนี้ไทม์ไลน์ในสัปดาห์หน้าจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะทั้ง 23 คนโดยเบื้องต้นเนี่ยเหมือนจะมีการไลฟ์พูดคุยกับแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนในวันที่ 6 พฤศจิกายนเหมือนกับตอนที่มาซาฮาดะอิชิทำฉะนั้นใครสนใจและมีข้อสงสัยกับรายชื่อชุดแรกในยุคของแอนโทนีฮัสซันก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดในช่วงบ่ายผ่านทางเพจ FA Thailand แล้วก็เพจช้างศึกได้เลยจากชุดใหญ่ไป U23 นะครับเรื่องวุ่นๆระหว่าง3องค์กรล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันประกาศชัดเจนว่าทีมไทยจะเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานในกีฬาซีเกมของบอลชายตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แม้ก่อนหน้านี้จะมีการยืนยันจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยตลอดว่าจะไปเตะที่สนามตินนาสูลานนท์จังหวัดสงขลาคือเรื่องนี้จะไปโทษสมาคมทีเดียวก็คงจะไม่ได้นะครับกับการเปลี่ยนเพราะว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆเนี่ยมันคือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพอฟันฉับลงมาแบบนี้ในที่ประชุมสมาคมฟุตบอลก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวแทนอยู่ในห้องนั้นด้วยก็เท่ากับว่าทีมไทยจะเตะยาวๆเลยที่ราชมังเพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยเอาจริงเหตุผลนี้ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วน่าเสียดายแทนสงขลาที่ต้องแต่งตัวรอเกอร์ทั้งที่จริงๆพวกเขาได้เตรียมการพร้อมหมดแล้วคราวนี้ความเดือดร้อนไม่ได้มีแค่สงขลาแล้วครับแฟนบอลที่จะไปที่นั่นก็ plan ไว้แล้วว่าช่วงปลายปีเนี่ยกะจะบินไปเที่ยวและก็ดูบอลไปด้วยคราวนี้ก็วางแผนนะครับทั้งจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมล่วงหน้าไปแล้วเพราะว่าวางแผนเนิ่นๆใครที่ชอบเดินทางเนี่ยจะรู้นะครับว่าจองตั๋วก่อนจองโรงแรมก่อนเนี่ยจะได้ราคาถูกปรากฏว่าพอเปลี่ยนกลับมาราชมังโอ้มันยกเลิกทุกอย่างไม่ได้ก็เล่นเอาแฟนบอลสับเละตามเคยผมว่าต้องไล่ไทม์ไลน์แหละครับว่าแม่งานในการจัดการแข่งขันมันก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยตอนแรกเนี่ยโยนให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลเลือกเลยว่าจะให้ทีมไทยไปเตะตรงไหนสุดท้ายสมาคมก็มีมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำสวมหมวกอีกใบหนึ่งนะครับเป็นรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกก็ฟันไปเลยว่าขอไปสงขลาจนข่าวก็ออกมาเรียบร้อยเหมือนว่าจะจบแล้วแต่กลายเป็นว่ากกท.อยากให้เตะกรุงเทพง่ายๆคือไม่ต้องเดินทางไปมาเราเป็นทีมเจ้าภาพจะได้เปรียบด้วยส่วนมุมมองของสมาคมเนี่ยอยากให้รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไปเตะสงขลาเพราะว่ามันจะมีเรื่องการกระตุ้นของแฟนบอลที่น่าจะดีกว่าเพราะว่ารอบแบ่งกลุ่มมันยังไม่สำคัญเตะในกรุงเทพแฟนบอลก็น้อยและก็อีกหนึ่งหัวข้อที่น่ากังวลคือความพร้อมของสนามแข่งขันเนื่องจากจะต้องใช้ในพิธีเปิดวันที่9ธันวาคมก่อนเกมในวันที่10ธันวาคมเกมแรกของทีมไทยคราวนี้แผนมันก็เปลี่ยนไปมาสุดท้ายก็ไปโยนให้กับรัฐมนตรีตัดสินใจ เลยทำให้คุณอรรถกรศิริลัทธยากรเลือกว่าจะเตะที่ราชมังผมว่าเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับคงทำอะไรไม่ได้ก็กลายเป็นแฟนบอลเจ็บตัวอีกตามเคยที่ผ่านมากกท.ผมบอกเลยนะครับก็เหมือนไม่หลักปักขี้เลนแล้วครับไม่กล้าตัดสินใจสมาคมเลือกสงขลาก็ไม่ค้านแต่แรกตัวเองก็อยากให้จัดราชมังแต่ก็ไปทิ้งท้ายในการสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจริงๆเนี่ยให้แต่ละสมาคมเลือกเลยเพราะที่ผ่านมาเบื้องหลังกกท.เองก็เหมือนไม่ได้พร้อมในการจัดทุกชนิดกีฬาเลยให้แต่ละสมาคมจัดทำแฮนด์บุ๊กประสานงานกับ AFC แล้วก็ FIFA ให้มันออกมาได้มาตรฐานที่สุดโดยที่กกท.เนี่ยเป็นแม่งานจัดคราวนี้ผมบอกเลยนะครับว่าซีเกมครั้งนี้มีหลายจุดที่น่าเป็นห่วงทั้งความพร้อมสนามการจราจรการรักษาความปลอดภัยและก็ตลอดช่วงที่ผ่านมานอกจากฟุตบอลเราก็เห็นความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายวันนี้อย่าว่าแต่แฟนบอลที่งงเลยครับทีมสตาฟโค้ชของ U23 เนี่ยก็ยังงงเลยว่าอยากได้ความชัดเจนเหมือนกันว่าจะไปเตะที่ไหนทั้งที่มันเหลือเวลาอีกเพียงแค่1เดือนก็จะเริ่มเปิดฉากกันแล้วไปท้ายที่เรื่องราวของแบดมินตันกันต่อนะครับจริงๆข่าวมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากมายมันก็โต้กันไปโต้กันมากับกรณีของคู่ผสมคือน้องมิกซ์รัชพลมักศศิธรและก็น้องหวาหวาณัฐมนต์ไร้สวนที่คว้าแชมป์แบดมินตันประเทศไทยปี 2024 แต่ว่าไม่ได้สิทธิ์ลุยศึกซีเกมตามเกณฑ์ที่สมาคมเนี่ยบอกไว้แต่แรกและมีการเปลี่ยนแปลงกลางคันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเมื่อวานทั้งคู่ก็เดินทางเหมือนไปร้องเรียนที่กกท.แล้วก็พูดถึงความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นยืนยันนะครับว่าเคยติดตามเรื่องนี้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยไปแล้วก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรซึ่งตัวของน้องมิกก็ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยถูกไล่ออกจากการเป็นนักกีฬาของสมาคมทันทีหลังจากคว้าแชมป์แบดมินตันคู่ผสมในรายการ Thailand Open แล้วก็มีการแจ้งว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ผ่านคุณสมบัติแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยเพียงแค่ทั้งสองคนไม่ถูกใจเท่านั้นเองโดยตัวของมิกก็บอกว่าถ้าไม่ไปซีเกมเนี่ยขอแนวทางเยียวยาหน่อยโดยมีข้อแม้ว่าขอให้สมาคมเนี่ยส่งตัวน้องหวาหวาไปแข่งรายการนานาชาติ15รายการจากนั้นสมาคมก็ต่อรองมาเหลือ12รายการสุดท้ายก็ไม่มีสักรายการที่สมาคมจะส่งน้องทั้ง2คนร่วมแข่งขันซึ่งสมาคมเองก็ออกมาชี้แจงว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ไล่มิกออกแต่ประเมินว่าไม่ผ่านคุณสมบัติเพื่อไม่ให้กระทบกับการซ้อมสรุปแล้วผมบอกตามตรงนะครับมันก็ความหมายเดียวกันก็งงเหมือนกันว่าสมาคมแบดเนี่ยจะบิดคำพูดทำไมให้มันดูสวยงามเพราะสุดท้ายคุณก็ไม่ทำตามคำพูดอยู่ดีนอกจากนี้ครับตัวแทนจากสมาคมแบดก็บอกว่าที่นักกีฬาหลุดจากซีเกมเพราะต้องคัดเลือกจาก26เหลือ20และขอเลือกคนที่ดีที่สุดเพื่อสู้กับนักกีฬาระดับโลกของชาติอื่นไอ้หัวข้อนี้ผมก็ขอโต้แทนน้องๆหน่อยละกันนะครับว่าคุณรู้ได้ไงว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ดีไม่งั้นจะได้แชมป์ประเทศไทยได้ไงหรือถ้าเกิดว่ามันได้แชมป์โดยที่ความเข้มข้นยังไม่มากพอก็ต้องถามว่าและทำไมคุณถึงตั้งกฎแบบนั้นว่าให้เอาแชมป์ประเทศไทยมาก่อนกับการคัดเลือกติดทีมชาติซึ่งมันก็ไม่ make sense แต่แรกแล้วส่วนการเปลี่ยนกฎเกณฑ์สุดท้ายบอกไม่ได้เปลี่ยนยังใช้กฎเดิมตรงนี้ผมบอกตามตรงนะครับว่าหน้าด้านหน้าทนเกินไปเพราะว่าถ้าไม่ได้เปลี่ยนน้องทั้งสองคนเนี่ยจะมาร้องทุกข์ทำไมและก็บอกเรื่องที่ไปท้าให้นักกีฬาฟ้องว่าไม่ได้พูดแบบนั้นแต่ถ้าเกิดอยากฟ้องก็ฟ้องได้เลยสรุปแล้วผมก็งงว่าให้ความหมายมันแตกต่างกันตรงไหนวะฉะนั้นผมว่าสมาคมแบดมินตันเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายจริงๆนะครับว่าปัญหาที่มันถูกสะสมหมักหมมมานานนักกีฬาออกมาต่อสู้แล้ว การกีฬาแห่งประเทศไทยเลือกจะนิ่งเฉยมาอย่างยาวนานและก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีที่ช่วยในกรณีของน้องหมิวไปแล้วผมก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าอย่าเลือกที่รักมักที่ชังหรือดูว่าคนนั้นคนนี้ดังจนเป็นประเด็นถึงจะช่วยใครเขาเดือดร้อนหรือว่าสมาคมทำผิดกฎก็อย่าปล่อยไว้แต่ว่าถึงตรงนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะเคลียร์กันได้ในเวลากี่วันคือแปลกเหมือนกันว่าทำไมไม่เร็วเหมือนของพรปวีเลยก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่าน้องเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวความหวังในสายตาพวกคุณก็เลยดูจะไม่ค่อยสะดุ้งสักเท่าไหร่ซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนก็อยากจะได้ลุยซีเกมนั่นแหละครับเพราะว่าการลงทะเบียนเนี่ยต้องลงโดยสมาคมแล้วมันก็ปิดการลงทะเบียนไปแล้วแต่คำถามคือแนวทางการเยียวยาแผนในการพัฒนานักกีฬาหลังจากนี้จะทำยังไงให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันเพราะว่านี่คือหัวข้อที่สมาคมแบดโดนนักกีฬาโจมตีมาโดยตลอดทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐฝากติดตามด้วยนะครับทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ